วันนี้ผมอยากจะชวนทุกท่านมาใคร่ครวญถึงคำถามหนึ่ง ที่อาจจะเคยผ่านเข้ามาในความคิดของเราทุกคน นั่นคือ เรื่องราวในชีวิตที่เราได้สัมผัส มันมาหาเราหรือเราเป็นฝ่ายที่แสวงหามันกันแน่ ในโลกที่เราอาศัยอยู่ สิ่งต่างๆมักมาเป็นคู่เหมือนที่ท่านได้กล่าวไว้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นร้อนกับเย็น ดำกับขาว ยาวกับสั้น หรือแม้กระทั่งความมาดมั่น ที่ดำรงอยู่ควบคู่กับความอ่อนแอ สิ่งเหล่านี้คือกลไกการถ่วงดุลของจักรวาล เป็นการชดเชยและเติมเต็มซึ่งกันและกัน เพื่อสร้างสมดุลที่สมบูรณ์ แต่เมื่อเราลงลึกไปในระดับของประสบการณ์ส่วนบุคคล คำถามที่แท้จริงกลับไม่ใช่เรื่องของการมีอยู่ของสิ่งเหล่านั้น แต่เป็นการรับรู้ของเราต่างหากที่กำหนดว่าสิ่งไหนจะเข้ามาในชีวิตเรา ลองจินตนาการดูสิครับ เรื่องราวหรือผู้คนบางคนก็เหมือนสายลมที่พัดผ่านเข้ามาในชีวิตเรา โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ แต่บางครั้งเราก็ต้องออกเดินทางเพื่อค้นหาสิ่งที่เราต้องการอย่างแท้จริง ทั้งสองสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแยกจากกันอย่างสิ้นเชิง แต่ทำงานร่วมกันในรูปแบบที่ซับซ้อน เราอาจจะรู้สึกว่า โชคชะตา นำพาเรื่องราวบางอย่างมาให้เรา แต่แท้จริงแล้ว มันคือการที่เราให้ความสำคัญ กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งต่างหาก ที่ทำให้เรื่องนั้นโดดเด่นขึ้นมาในชีวิตของเรา เหมือนกับการที่เราตัดสินใจซื้อรถยนต์ยี่ห้อหนึ่ง ทันใดนั้นเราก็จะเริ่มเห็นรถยนต์ยี่ห้อนี้เต็มไปหมดบนท้องถนน ไม่ใช่ว่ารถเหล่านั้นเพิ่งปรากฏตัวขึ้น แต่เป็นเพราะเราให้ความสนใจมันต่างหากที่ทำให้เรามองเห็นมันชัดเจนขึ้น ดังนั้นคำว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องใด เรื่องนั้นจะมาหาเรา จึงเป็นความจริงที่ลึกซึ้ง มันไม่ใช่เรื่องของเวทมนต์หรือโชคชะตา แต่เป็นเรื่องของการโฟกัสและการตั้งใจของจิตใจเรา เมื่อเราให้ความสำคัญกับสิ่งใด จิตใต้สำนึกของเราก็จะเริ่มสแกนและคัดกรองสิ่งแวดล้อมเพื่อค้นหาสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นโดยอัตโนมัติ เราจึงรู้สึกว่าสิ่งนั้นมาหาเราอย่างง่ายดาย ในทางกลับกัน เราไม่ให้ความสำคัญเรื่องใด เรื่องนั้นแม้กระทั่งจะเป็นเรื่องของเราก็ไม่มีความหมาย ประโยคนี้ยิ่งตอกย้ำความจริงที่ว่าการรับรู้ของเรากำหนดโลกของเรา เรื่องราวที่ไม่ได้รับความสนใจ ก็เหมือนกับคลื่นวิทยุที่เราไม่ได้จูนคลื่นไปหามัน แม้ว่าคลื่นนั้นจะเดินทางอยู่รอบตัวเราตลอดเวลาก็ตาม ดังนั้นคำว่าเรื่อง